วันนี้ผมจะพามาแกะดูภายในเพื่อการศึกษา พร้อมแนวทางการตรวจซ่อมตรวจเช็ค ของเครื่องเล่น CD พกพาวินเทจหนึ่งในตำนานอีกรุ่นของ Sony ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก SONY D-33 Made in Japan นะครับ ตัวนี้ ตำนานจอมพลังตำนานรถถังนะครับจอมพลังก็คือเสียงดีนะครับ ดัง แรงนะครับ เบสอะไรดีมากนะฮะกำลังขับดีนะครับ ส่วนตำนานจอมรถถังก็คือรูปทรงนะครับ ความบึกบึนของเขานะฮะก็เหมือนรถถังนะครับ นักเล่นเขาให้ฉายาไว้นะครับ ตัวนี้ 8 time oversampling dual D2A นะครับ มี Mega Bass เพิ่มพลังเบสให้ด้วยนะครับนี่ฮะโครงสร้างต่างๆทำงานดีมากนะฮะตัวนี้ Made in Japan แท้ๆนะครับนะฮะ Made in Japan แท้ๆตัว โครงสร้างของตัวหัวอ่านนะครับ ก็เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีสปริงโช้คอย่างดีนะครับ เห็นไหมฮะ การสะเทือนนะครับทำออกมาดีมาก ตัวหมุนก็จะมีลูกปืนล็อกแผ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะมี รังถ่านอยู่นะครับ ใช้ถ่าน 4 ก้อนนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน 4 ก้อนเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีเสียบอะแดปเตอร์ 9 โวลต์ได้ด้วย แล้วก็จะมี ด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัว ถ่านนะครับ backup ให้อีกนะครับ ด้านล่างเราเปิดออกมาด้านล่างนะครับ เวลาเราจะเปิด ฝาล่างก็จะขันน็อตแบบนี้เลยนะฮะตำแหน่งนี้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  แล้วก็ยกฝาขึ้นมานะครับ เป็นฝาโลหะนะครับ อันนี้ผมขันน็อตไว้แล้วนะครับ ยกขึ้นมานะครับ นี่ฮะก็จะเป็นฝาโลหะแบบนี้เลยนะครับ การถอดแผงวงจรก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ด้านในถอดออกมานะครับ แล้วก็บักกีสาย ground ก่อนนะครับ บักกีสาย ground หัวอ่านนะครับ แล้วก็สายแพรหัวถอดออกก่อนกับสายแพรมอเตอร์นะครับ ก็ต้องค่อยๆนะ ยกออกมาแรงๆเลยไม่ได้นะครับ สายแพรหัวจะขาดนะครับเนี่ยมันก็จะมีสาย ground สายแพรหัว สายแพรมอเตอร์นะครับ แกะออกมานะครับซะก่อนนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะพอเราแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นหัวอ่านนะครับ KSS 220A นะครับ ตัวนี้เป็นหัวอ่านของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็น spindle motor หมุนแผ่นนะ sled motor เดินเดินหัวนะครับ นี่ก็อยู่อย่างนี้เลยนะ เห็นไหมฮะโช้คของเขาก็จะมีสปริงนะครับ นี่ การสะเทือนยุคแรก ๆ เลยนะครับ ที่เขาออกแบบมาเจ๋งมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ อาการของเขาก็คือเสียงเบาหนึ่งข้าง เสียงดังปกติหนึ่งข้างนะครับ อาการเสียที่เจอบ่อยๆ ของตระกูลนี้รุ่นนี้นะครับก็คือ1 C 2ตัวนี้นะครับ 100 ไมโคร 6.3 โวลต์ตำแหน่ง C109 กับ C209 นะครับ เป็นตัว coupling สัญญาณเสียงที่ออกจาก IC Power Amp นะครับ ก่อนขับออกหูฟังนะครับ นี่ฮะ บางทีอาจจะ leak รั่วนะครับ น้ำยา ขาดน้ำยาแห้งนะฮะก็จะทำการ coupling สัญญาณเสียงออกมาไม่ดีเขาเจอบ่อยๆนะครับแต่รุ่นนี้นะฮะ C เขาก็ใช้อย่างดีเหมือนกันนะฮะเสียก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ก็เจอเสียได้บ่อยๆเหมือนกันนะครับมันจะไม่เหมือน C กระป๋องเหล็กที่น้ำยามันเยิ้มออกมาแล้ว เป็นสนิมทั้งแผงวงจรนะครับนะเนี่ยแผงวงจรเขาทำสวยงามมากๆเลยนะครับชิปต่างๆนี่แน่นไปหมดนะครับ นี่ครับตัว IC ขับหูฟังนะครับ BA 3507F นะฮะตัวนี้นะครับเป็น IC ขับหูฟังซ้ายขวาผ่าน C 2 ตัวที่บอกเมื่อกี้นี้ C109 กับ C209 แล้วก็จะมาผ่านชุด muting นะครับจะมีทรานซิสเตอร์อยู่4ตัวนะครับเป็นชิปเล็กๆนะครับ4ตัวนี้นะครับ ก็ชอบเสียนะครับ อาการก็คือเสียง เงียบเสียงเบานะฮะดังข้างหนึ่งเบาข้างหนึ่งนะครับเงียบไปเลยหรือ ปึ๊กปักนะถ้ามันขาดมันก็จะดังปึ๊กปักมัน mute ไม่ได้นะปึ๊กปักเวลาเราเปิดเราเปลี่ยนเพลงหรืออะไรมันจะดังปึ๊กปักนะครับออกลำโพง ออกหูฟังนะครับ หรือเงียบเบาข้างหนึ่งมันรั่วนะฮะก็จะ มันรั่วมันช็อตมัน leak นะฮะรั่วลงกาวอย่างเงี้ยมันก็จะดึงสัญญาณลงกาวทำให้เสียงเบาไปข้างหนึ่งอะไรแบบนี้ต้องรอยวัดนะฮะรอยวัดเลยนะครับตำแหน่ง Q101 Q102 Q202 Q201 2SD 1781K นะฮะเราสามารถถอดนะครับทรานซิสเตอร์จากบอร์ดอื่นมาใส่ได้นะครับในตำแหน่งเดียวกันนะฮะตำแหน่ง muting นะมาใส่แทนกันได้นะครับนะวัดชนิดเดียวกันก็มาใส่ได้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับตัวเล็กๆนี่นะครับนี่ฮะสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับอย่าเพิ่งไปเล็งจุดอื่นถอดเช็คตัวนี้กับ C 2 ตัวนั้นก่อนนะครับ IC เสียยากมากนะครับ แล้วอาการเสียอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับก็คือเสียงซ่านะครับเล่นแล้วเสียงซ่าเสียงซ่าทั้งสองข้างก็คือ IC RAM นะครับ ตัวนี้นะครับ CXK5816 ชอบเสียนะครับเป็น IC RAM นะครับทำงานคู่กันกับ Decoder นะครับ Decoder ก็จะเป็น CXD1130Q นะครับตัวนี้นะครับเป็น IC Decoder Decoder ก็เสียได้นะครับเล่นเดินปกติแต่เงียบเสียงไม่มีเลยต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างภาคเสียงเสียกับ IC Decoder เสียต้องแยกให้ออกนะครับแยกให้ออกเลยนะครับแล้วก็ VR ตัวนี้นะครับเป็น VR Phase Lock Loop นะครับ VR 505อย่าไปปรับเล่นนะครับ ปรับเล่นเดี๋ยวงานเข้านะครับมันจะไม่อ่านนะครับเราไปปรับเนี่ยความถี่ 8.46 เพี้ยนเมื่อไหร่มันไม่ล็อกแผ่นมันก็จะไม่อ่านนะครับหมุนปกติแต่ไม่อ่านนะครับหัวไดดีหมดแต่ไม่อ่าน ต้องเช็คดูนะครับตัวนี้นะครับอย่าไปปรับเล่นตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรไปปรับเล่นนะครับก็คือ VR 401นะครับคุมแรงดันไฟ 4.5 โวลต์นะครับ วัดซะก่อนนะครับอย่าไปปรับเล่นนะครับส่วนใหญ่ C จะเสียนะครับคุมแรงดันไฟไฟตกนี่ฮะ C ตำแหน่งนี้จะเสียนะครับกับทรานซิสเตอร์ชุดนี้ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นทรานซิสเตอร์ คุมแรงดันไฟ regulate นะครับ จาก 9 โวลต์มาเป็น 7.5 ก่อนนะครับลดแรงดันไฟเป็น 7.5 นะครับ แล้วก็จะมา ลดแรงดันไฟอีกนะครับ นะฮะเหลือ 4.5 โวลต์เพื่อเลี้ยงวงจรต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น IC นะครับ DC to DC converter นะครับ แปลงไฟควบคุมไฟทั้งหมด แล้วก็ยังเป็น drive motor ด้วยนะครับ drive motor drive slave motor drive focus coil drive tracking coil นะครับ ตัวนี้ MPC 1715 FU นะฮะ ตัวนี้นะครับ นี่ เสียเก่งไหม ไม่ค่อยเจอเสียนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก C รอบๆ ด้านจะเสียนะครับนะมันยังไม่ค่อยเจอตัวเขาเสียเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเจอนอกจาก ป้อนไฟผิดอะแดปเตอร์ผิดขั้วไฟเกินเนี่ยมันจะเสียได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่เสียถ้าเราใช้อะแดปเตอร์ตรงรุ่นและไฟไม่เกินนะครับ ก็จะไม่เสีย 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น CXA 1271Q นะครับ เป็น RF amp นะครับสัญญาณขยายสัญญาณจากหัวอ่านนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น servo นะครับ CXA 1272Q ทำงานคู่กันนะครับ คู่กันเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว CPU สั่งงานทั้งหมดนะครับ CPU 5 CXD 5 5084 นะครับ 5084-640Q เวลาเปลี่ยนตัวลงท้ายสำคัญนะครับ ต้องให้ตรงกัน ไม่งั้นคำสั่งตัวเลขต่างๆ จะผิดจะเพี้ยนนะครับ ถ้าเราเอามาใส่นะครับ ถ้ามันเสียคือสั่งงานไม่ได้นะฮะสั่งงานไม่ได้ สี่ตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับ tracking นะ VR นะครับนะมันก็จะมี VR 501 ปรับ Focus Coil VR 502 ปรับ Tracking Coil VR 503 ปรับ Tracking Balance VR 504 ปรับ Focus Bias นะฮะ นะครับก็ต้อง ทางที่ดีอย่าไปปรับแต่งนะ หรือจะปรับแต่งถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนต้องปรับแล้วก็ดู scope นะฮะ ใช้ scope ช่วยในการปรับแต่งสัญญาณต่างๆนะครับ ยกหัวขึ้นมานะครับ มาวางตรงนี้นะครับ ยกหัวอ่านถอดหัวอ่านมาวางตำแหน่งนี้ แล้วก็ต่อสายนะครับ ไปเข้าที่ scope ต่อไฟเข้านะครับ มันก็จะปรับแต่งได้นะครับ ปรับแต่งได้นะครับ ก็หลักๆใหญ่ก็อยู่นี้ที่ลืมไปที่ยังไม่ได้พูดก็คือตัว D2A นะครับ นี่ครับ D2A อยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ UPD 6376 นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น D2A นะครับ นี่เป็น D2A converter นะครับ ตัวแปลง Digital to Analog นั่นเองนะครับ แล้วก็หลักใหญ่ ๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ IC Power Amp ต่างๆ ตัวนี้จะเป็น Digital Filter นะครับ SM 5840C นะ เป็น Digital Filter นะครับ ตัวนี้ถ้าเสียเสียงก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับ เสียงก็จะเงียบเหมือนกัน ต้องไล่ดูเช็คดูให้ดีนะครับนี่นะเอามาให้ดูนะครับ ภายในก็หลักใหญ่ ๆ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับตระกูลนี้เนี่ย เรียกว่าความทนทานก็ไม่แพ้รุ่นอื่น ๆ เลยนะครับ ในตระกูลเก่าๆนะครับ การทำงานต่างๆสุดยอดนะครับ แล้วก็volume ต่างๆ ก็เสียยากนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาใด ๆ อันนี้ก็หลวมเก่งนะครับปิ้นหลวมเก่งนะครับ หน้าจอนะครับ ถ้าหลวมมันก็จะจอติดตัวเลขครบบ้างไม่ครบบ้าง แล้วก็หูฟังหลวม นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์หลวมก็จะไฟเข้าต้องขยับบ่อยๆนะ ควรจะบักกีด้วยนะ เวลาเรา service แล้วแกะมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ ภายในนะครับผม